ดูควันออก ร้อนห่วยห่วยเห็นไหม เอาให้ดูให้ดูให้ดูอีกทีนึงนี่ น่ากินน่ากินนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจอกับช่องของน้องอีกแล้วนะคะวันนี้น้องไปเจอปลาซิวค่ะปลาซิวตัวใหญ่มากนะคะวันนี้น้องก็เลยจะเอามาหมกใส่ใบตองนะคะทุกคนค่ะ วันนี้น้องจะมาหมกใส่ใบตองค่ะน้องก็ติดเตาถ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องก็จะเอาไปย่างนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่มากนะทุกคนไม่ใช่ตัวเล็กๆนี่มันดูฝ่ามือของน้องนี่เห็นไหมเขาเรียกปลาซิวอ้าวนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องจะไปปรุงก่อนนะเดี๋ยวน้องก็จะมีพริกมีอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ตั้งกล้องเรียบร้อยนะคะขออภัยในความรกนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องไปเอาพริกก่อนนะ ขออภัยในความรกนะคะทุกคนค่ะน้องได้พริกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องให้ดูใกล้ๆดีกว่า อ้าวแมวก็จะช่วยนี่ เหมือนกล้องมัวๆไหม เอาละค่ะทีนี้น้องก็จะมาปรุงแล้วนะคะปรุงใส่เข้าไปนะคะวันนี้น้องซื้อมาแบบปลาซิวอ้าวนะคะทุกคนค่ะคนไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ว่าปลาซิวตัวใหญ่น่ะคนอีสานเขาเรียกปลาซิวอ้าวนะคะใส่รสดีนะคะแล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปขออภัยในความไม่สะดวกนะคะพื้นที่ของบ้านน้องนี่แบบว่ามันกว้างขวางเกินไปนะคะทุกคนค่ะ ไปตลาดไปเจอนะคะแม่ค้าเขาบอกว่าอันนี้ปลาร้านะคะทุกคน แม่ค้าเขาบอกว่าซื้อไปเถอะนานๆทีจะมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพริกนะคะมีกระเทียมหอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะทุกคนค่ะ พริกสด กับพริกแห้งตำรวมกันนี่ ใบตองอ่ะน้องก็เอามาไอ้นี่แล้วแหละมาอังไฟเรียบร้อยแล้วแหละไปเก็บใบตองอยู่นู่น เก็บใบตองอยู่ที่ซอย2นู่นนะคะในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าที่นี่เราไม่มีต้นกล้วยนะคะเราต้องอาศัยต้นกล้วยคนอื่นเขานะคะใส่ผักเข้าไปนะคะ เป็นใบมะขามอ่อนนะคะไม่ทราบว่าใครเขาใส่กันไหมแต่ว่าที่บ้านน้องอะนะเขาใส่กันนะทุกคน แล้วก็มีผักขยงต้นหอมด้วยนะ แล้วก็มีใบแมงลักด้วยนะคะทุกคนใส่ผักเข้าไปเยอะๆเถอะมันจะได้หอมๆไง เนี่ย ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้แหละ นะคะแล้วน้องก็จะคน นี่ ที่จริงอ่ะมันเป็นเมนูที่ได้กินยากมากไม่ใช่ได้กินยากหรอกมันได้กินช้าเนอะกว่ามันจะได้กินอ่ะกว่ามันจะสุกกว่าจะหมกสุกกว่าจะย่างใบตองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งยากอยู่นะ แต่ว่าด้วยความอยากกินไงทุกคนช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะคะทุกคนปลาซิวมันจะขึ้น แม่ค้าก็บอกว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยไม่ได้กินนะปลาซิว <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่ หอมมากนะ ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมเออ เดี๋ยวน้องก็จะคลุกคลุกคลุกอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวน้องจะเอาใส่ใบตองนะใบตองแล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปย่างนั่งย่างอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นปะมันก็น่ากินอยู่นะเห็นไหม เนี่ย คืออ่ะปลาซิวน่ะมันหากินไม่ยากหรอกแต่ว่ามันหากินยากเพราะว่ามันไม่มีใครมาหมกขายไงทุกคน ใช่ไหมเออ เนี่ย มันไม่มีใครมาหมกขายเราต้องมาทำเองอ่ะ นี่ พอเราใส่ผักพวกนี้เข้าไปแล้วมันหอมมาก เดี๋ยวต้องใส่ใบตองเข้าไปอีกนะโอ้ยเดี๋ยวน้องขอถ่ายรูปลงหน้าปกนิดนึง เออ โอเค เดี๋ยวเราไปย่างใบตองกัน ไปย่างเตากันหน้าบ้านนะคะ เอาละน้องก็เทใส่ใบตองเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องจะห่อก่อนนะ ก็เกลี่ยๆให้เขาแบนๆนิดนึงเขาจะได้สุกง่ายๆนะคะ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะ จะห่อแล้วนะ ขออภัยในความบ้านแคบนะคะ ทุกคนคะ อ่ะน้องก็จะห่ออย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ห่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็จะห่ออย่างนี้นะคะ ใบตองนี่น้องอังไฟเรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวเขาแตก ก็จะทำแบนๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยว น่าจะได้ไหม ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปอังไฟ ประมาณนี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวจะเอาไปใส่ เตาย่าง ไปเลยค่ะ หน้าบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงข้าวนะคะ เลี้ยงข้าวเพิ่งเสร็จ นี่น้องติดเตาถ่านไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ยังเป็นไฟลุกแบบแรงมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กลับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องต้องเอาขี้เถ้ามาใส่เตาก่อน เพราะว่ามัน ไฟมันแรง ไฟมันแรง
เรียกว่าอะไร
C A S C ดาวอ้าวทำไมมันเขียนอย่างนี้วะมันไม่แท็กดาวอะ มันเป็นแบบ
อะไรอ่ะ
อ่ะให้แม่อ่านภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
เออ เออ มันแบบ
เค
ไม่ใช่
เคสชาโด
แต่มันก็อ่านว่า
อะไรนะ อ่านอะไร
แม่บอกเอ๊ะ
ฮะ
เคส
อันนี้คืออะไร
ชาโดใช่เหรอ
บอกอะไรข้างบนเนี้ย
เอสชาโด
คืออะไรอ่ะ อะไร ก็เข้ามาดิ เข้ามาได้เหรอ เออ แม่เธอไม่ได้เหรอ ฮะ ตอนนี้เราจะกิน เออก็เข้ามาดิ
ย่างไปก่อนนะคะ ย่างรอไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นั่งย่างแบบว่าพื้นที่100 เอเคอร์ของน้องนะคะ ทุกคนค่ะ น้องก็จะย่างอย่างนี้แหละ เห็นไหม <chuckles> ห่อใบตองได้งามงามทุกคนค่ะ <chuckles> ดูสิ <chuckles> น้องก็จะย่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่แบบว่าใกล้ๆจะสุกก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องก็ย่างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ดูนี่นี่นี่ มันเริ่มจะไหม้เริ่มจะเกรียมแล้วนะ ใบตองก็เริ่มกลิ่นมันเริ่มจะหอมเข้ามา <chuckles> กลิ่นมันเริ่มหอมมาแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะย่างอีกสักแป๊บหนึ่งละให้เขาไหม้ๆข้างในอ่ะ เพราะว่าน้องชอบแบบที่มันแบบ ไหม้ๆอ่ะ นี่นะคะ ก็ต้องใช้2อันกับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ย่างเสร็จ นี่เห็นไหม นี่กินนะกิน เห็นไหม โอ้ ถ่ายรูปก่อน โถโอเค ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้น้องก็มาทำคลิปแบบว่า มาทำ หมกปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศในหน้าบ้านของน้อง แล้วก็การทำข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยุ่งยากหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันพื้นที่ของที่นี่นะคะ มันไม่เหมือนอยู่แถวบ้านนอกเราอะเนาะ ที่นี่มันก็จะเป็นในเมือง แล้วก็จะเป็นในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำอะไรมันจะคับแคบนะคะ พื้นที่มันน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้น้องก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ <chuckles>